ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มี บี เอ็ม สามสองศูนย์ ไอ ตัวเก่าหลายปีแล้วคันนี้น่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะ คันนี้ก็ มาก็ท่อลั่นมาเลยท่อลั่นใส่วาล์วมาด้วย
Okay.
ลูกค้าบอกว่าจับรถมามือสอง ก็เลยไม่อยากได้ท่อดังมาทำเงียบๆก็เลยต้องมาเดินใหม่คันนี้ใส่เฮดเดอร์มาแล้ว ก็มาดูกัน คันนี้รถสวยมากเลยอ่ะ หลังคาผ้าใบด้วย ก็คันนี้ก็ตีเฮดเดอร์มาแล้วถือว่าสวยงามใช้ได้เลย แล้วก็มาทำ ชุดล่างใหม่ ใส่ท่อพักสองลูกเพื่อลดเสียงเลย แล้วก็ท่อพักท้ายมาถ่ายปลายกันตอนนี้ที่ร้านเนี่ย มีปลายสวยงามหลายๆรุ่นเลยมาเลือกใส่กันได้เลยปลายดำสั่งทางดำไดดำมาอย่างเดียวเลย ปลายไดดำ ก็เดี๋ยวมาเร่งฟังเสียงกันด้วย ครับตอนนี้มาเร่งฟังเสียงกัน อ่าเบิ้ลหน่อยปอง เสียงก็โอเคเลยเนี่ยเงียบเสียงเฟิร์สเฟิร์สเลย เสียงสั้นดีใช้ได้เลย โอเคเรียบร้อยแล้วครับ